ผมว่าสิ่งนี้ที่มันสำคัญนะ ผมว่าแบบการมีศัตรูมันเป็นเรื่องดีมากมากนะ เพราะการมีศัตรูแปลว่าคุณมีจุดยืน
อื
If you have enemies, it means that you have a standpoint.
ม
คนที่ไม่มีศัตรูคือคนที่ไม่มีจุดยืนดีครับดีครับดีก็ดีฮะก็ดีเออไม่เห็นด้วยเออก็ดีเขาไม่เห็นด้วย ไม่มีจุดยืนพอไม่มีจุดยืนปั๊บ
อืม
you ไม่มีศัตรูแต่คนลืม
อืม
แย่ที่สุดอ่ะคนไทยอยากให้คนรักอยู่แล้วล่ะแต่คนไทยกลัวคนเกลียด
อืม
คนไทยกลัวคนตัดสิน แต่คนไทยไม่เข้าใจว่าจริงแย่ที่สุดแย่แย่ไปกว่านั้นอ่ะคือลืม
อืม
ถ้าคุณเดินผ่านเขาแบบนี่เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเนี่ยโง่มากเลยบอกว่าเงินคือนี่ อย่างน้อยเขาจำคำพูดคุณได้ อย่างน้อยเขาจำคำพูดคุณได้นะ
เออ
right
อืมอืม
แต่แย่ที่สุดอะแย่ที่สุดอะคือ ใครวะ
อ๋อ
That's the worst.
อืม
So รักหรือเกลียดแต่ห้ามลืมอะ So have a standpoint อย่ากลัวคนเกลียดครับ Stand up for something.
อืมอืมอืม
มีจุดยืนกับบางสิ่งบางอย่างในสังคมครับ และถ้าคนที่เปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆ คนที่พัฒนาชีวิตได้จริงๆ คนที่มีจุดยืนทั้งนั้นอะถ้าคุณไม่มีจุดยืนอะ
อืม
then who are you? Stand up for something. I ไม่ได้พูดในสิ่งที่คนไทยไม่รู้ I พูดในสิ่งที่คนไทยรู้สึกแต่แค่ไม่กล้าพูด
Harsh truth.
ใช่ harsh truth.